OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดี ปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับการถือกำเนิดของจักรวาลเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่ง หากอารยธรรมเป็นเนื้อร้ายที่ปรากฏขึ้นท่ามกลางหมู่ดาวอันกว้างใหญ่อย่างเงียบๆ เช่นนั้นความขัดแย้งก็เป็นภาษากลางเพียงหนึ่งเดียวของสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาทั้งหลาย ดังนั้นเพื่อแก้ไขความผิดพลาดและลบล้างมลทินของจักรวาล นานุกจึงกลายเป็นร่างอวตารของเอนโทรปี นี่เป็นคำอธิบายของเกมที่เกี่ยวข้องกับนานุกเทพดาราแห่งการทำลายล้างที่ทางตัวเกมได้อธิบายเอาไว้ เรื่องราวของเทพดารานานุกนั้นยังถือได้ว่าเป็นปริศนาอย่างมากครับ ซึ่งในวันนี้เราก็อยู่กันในซีรีส์ของ Divergent Universe เกี่ยวกับเรื่องราวของนานุก ซึ่งเราจะลองมาดูกันครับว่าเนื้อหาของ Divergent Universe ที่เกี่ยวข้องกับเทพดาราแห่งการทำลายล้างนั้น จะมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมให้เราได้รับทราบกันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันแล้วเนี่ยก็เชิญรับชมได้เลยครับนานุกนั้นถูกอธิบายเอาไว้ว่าเขาเป็นร่างอวตารของ Entropy ตรงนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับว่า Entropy หมายถึงอะไร Entropy เนี่ยหมายถึงปริมาณที่บอกถึงความไม่เป็นระเบียบของระบบ ยิ่งระบบมีความไม่เป็นระเบียบสูง Entropy ก็จะยิ่งมีค่าที่สูงตามไปด้วย แต่ถ้าระบบมีความไม่เป็นระเบียบน้อย Entropy ก็จะยิ่งมีค่าต่ำ Entropy นะครับเป็นคำที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในทางวิศวกรรมศาสตร์ในเรื่องของเทอร์โมไดนามิกยกตัวอย่างตามภาพนี้ครับจากภาพครับทางด้านซ้ายเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นรูปแก้วที่มีเหรียญเรียงกันอยู่อย่างเป็นระบบระเบียบ ภาพนี้สื่อถึงระบบที่ยังคงเป็นระเบียบอยู่นั่นเองครับ แต่หากเราทำการเขย่าแก้วหรือรบกวนความเป็นระเบียบของระบบ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเหรียญที่เรียงกันอยู่ที่แก้วด้านขวาเนี่ยก็จะไม่เป็นระเบียบ ถึงแม้ว่าเราจะลองเขย่าแก้วแบบเดิมนะครับ เหรียญมันก็จะไม่กลับมาเป็นระเบียบแบบเดิมครับ สื่อถึงค่า entropy ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งตรงนี้มันก็ตรงคำอธิบายในตอนแรกนะครับที่บอกว่า entropy คือความไม่เป็นระเบียบของระบบ ซึ่งทางตัวเกมนั้นก็ได้นำแนวคิดนี้มาใช้และอธิบายว่านานุกนั้นเป็นร่างอวตารของ Entropy มันจึงเท่ากับว่าตัวของนานุกนั้นคือตัวตนที่สื่อถึงความไม่เป็นระบบระเบียบของจักรวาลใน Honkai Star Rail ดังนั้นถ้าหากเราอนุมานว่า World Building ของจักรวาล Honkai Star Rail มีความสงบสุขคือความสมดุลของระบบ การมีตัวตนแห่งการทำลายล้างอย่างนานุกที่ทำลายสิ่งต่างๆในจักรวาลเพื่อรบกวนสมดุล มันก็เท่ากับว่านานุกนั้นเป็นตัวที่รบกวนความเป็นระบบระเบียบนั่นเองครับ ซึ่งพอเข้าใจแบบนี้แล้ว มันก็อาจทำให้เราเหล่าผู้เล่นเนี่ยเข้าใจตัวของนานุกมากขึ้นนะครับว่านานุกเป็นตัวตนแบบใด ทีนี้เราจะลองมาดูกันครับว่าข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำลายล้างใน Divergent Universe นั้นมีคำอธิบายอะไรให้เราได้ฟังบ้าง โดยทางเนื้อหาใน Divergent Universe ของทำลายล้างนั้น จะมีหัวข้อด้วยกันทั้งหมด เจ็ด หัวข้อครับ ดังนี้เรื่องแรก ผู้ย่างก้าวผ่านภพเรื่องราวของผู้ย่างก้าวผ่านภพนั้นได้กล่าวถึงคนผู้หนึ่งที่หวาดกลัวในทุกๆสิ่งซึ่งเขาคิดว่าการจบชีวิตลงด้วยเจตจำนงของทำลายล้างนั้นเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเพราะว่าจะได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดต่างๆที่ต้องพบเจอในอนาคตดังนั้นเขาจึงคิดว่าหากเขาทำลายล้างจักรวาลทั้งหมดเหล่าผู้คนที่ถูกทำลายล้างนั้นก็จะหลุดพ้นและพบเจอกับความสงบสุขเรื่องที่สองผู้จุดเพลิงบรรลัยทางตัวเกมได้กล่าวถึงคนผู้หนึ่งเป็นผู้ที่มีความเชื่อว่าหากไม่เกิดการทำลายล้างขึ้นเหล่าผู้คนก็จะไม่สามารถก้าวเท้าไปข้างหน้าได้ยกตัวอย่างเช่นหากต้นไม้ต้นใหญ่ไม่เน่าเปื่อยหรือตายไปต้นไม้ต้นเล็กๆที่เกิดขึ้นมาใหม่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นก็จะไม่สามารถเติบโตต่อไปได้เพราะจะไม่สามารถรับแสงอาทิตย์ได้อย่างเพียงพอดังนั้นหากต้นไม้ใหญ่ตายต้นไม้เล็กๆเหล่านั้นก็จะงอกเงยขึ้นได้เพราะมีแสงอาทิตย์ที่เพียงพอนั่นเองครับดังนั้นในความคิดเห็นของคนคนนี้เขาจึงต้องการทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะก่อให้เกิดชนวนการก้าวไปข้างหน้าของสิ่งมีชีวิตนั่นเองเรื่องที่สามช่างแห่งเปลวเพลิงกล่าวถึงช่างทำอาวุธของ Anti-Matter ตัวของเขานั้นเคยถูกกุมขังมาก่อนและถูกช่วยเหลือเอาไว้โดยกองทัพดังนั้นในความคิดของช่างทำอาวุธคนนี้จึงคิดว่าสันติไม่ใช่ทางออกในจักรวาลแห่งนี้หากอยากอยู่รอดก็ต้องกลืนกินและทำลายล้างคนอื่นๆเพียงเท่านั้นเรื่องที่สี่ผู้ขโมยความทรงจำกล่าวถึงคนคนหนึ่งที่เชื่อว่าการทำลายล้างนั้นหากทำลายล้างแล้วจะต้องทำลายลึกให้ลงไปถึงประวัติศาสตร์ของอารยธรรมนั้นๆเพราะว่าหากทำลายล้างแล้วยังคงหลงเหลือร่องรอยในอดีตอยู่อารยธรรมเหล่านั้นก็อาจฟื้นฟูกลับขึ้นมาอีกครั้งผ่านฝีมือของเหล่าลูกหลานซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกับการที่พวกเขาจะต้องโดนทำลายล้างและเจ็บปวดอีกครั้งนั่นเองครับเรื่องที่ห้า มนุษย์แดนร้างกล่าวถึงผู้ทำลายล้างที่ไม่เชื่อในกฎระเบียบและปรัชญาเขานั้นคิดว่าในโลกแห่งนี้นั้นพละกำลังเท่านั้นคือคำตอบของทุกอย่างเรื่องที่หกผู้ควบคุมการเดินทางกล่าวถึงผู้ทำลายล้างดวงดาวของตนเองเพื่อความอยู่รอดของคนในเผ่าพันธุ์ครับเนื่องจากดวงดาวของเขานั้นเกิดเรื่องราวบางอย่างที่เกินเยียวยาขึ้นเขาจึงได้ตัดสินใจทำลายล้างดวงดาวของตนเองและนำพาเหล่าเด็กๆที่ยังมีชีวิตอยู่เดินทางไปด้วยกันในอวกาศตรงนี้ก็สื่อให้เห็นนะครับว่าการทำลายล้างบางทีก็ไม่ใช่การทำลายล้างที่เห็นแก่ตัวเสมอไปเรื่องที่เจ็ดกองทัพ Anti-Matter เป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงผู้ทำลายล้างตนหนึ่งที่ชอบและรักในการทำลายล้างครับตัวของบุคคลคนนี้นั้นมองเห็นการทำลายล้างเป็นเพียงความรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้นเขาจึงค่อนข้างรู้สึกมีความสุขทุกครั้งเมื่อเกิดสงครามขึ้นจากการตีความเรื่องราวทั้งเจ็ดเรื่องในแบบฉบับของ Sketcho นั้นมันก็ทำให้ผมได้เห็นถึงมุมมองการทำลายล้างในแง่มุมต่างๆมากมายนะครับบางก็ทำลายล้างเพื่อความอยู่รอดบางก็ทำลายล้างเพื่อความสนุกสนานบางก็ทำลายล้างเพราะอุดมคติที่คิดขึ้นมาของตนเองแต่เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันก็เป็นการทำลายล้างและมีแนวคิดที่อยู่ตรงกันข้ามกับแนวคิดของอนุรักษ์ในคลิปที่แล้วอย่างสิ้นเชิงครับทั้งนี้การทำลายล้างทั้งหมดนั้นเนี่ยก็มีแนวคิดหนึ่งที่คล้ายๆกันอยู่ครับซึ่งนั่นก็คือเราจะไม่สามารถได้พบกับสิ่งใหม่ๆหากไม่เกิดการทำลายล้างขึ้นเพราะแนวคิดบิดเบี้ยวแบบนี้นั่นเองครับจึงทำให้ผมคิดว่าการทำลายล้างของนานุกหรือตัวตนของนานุกนั้นมันถือว่าเป็นความวุ่นวายในจักรวาลหรือเรียกว่าร่างอวตารแห่งเอนโทรปีในจักรวาลได้อย่างแท้จริงครับเนื่องจากความคิดของเขานั้นมันก็คือการสร้างความปั่นป่วนให้กับระบบที่เป็นระเบียบอย่างมากในจักรวาลดังนั้นกลับเข้ามาที่คำถามเดิมครับว่านานุกจะทำลายล้างไปทำไม ตรงนี้เราอาจจะพอหาคำตอบได้ครับว่าสาเหตุที่นานุกต้องทำลายล้างนั้นก็เป็นเพราะนานุกคิดว่าการถือกำเนิดขึ้นมาของจักรวาลนั้นเป็นเรื่องผิดพลาดและอารยธรรมนั้นเป็นเนื้อร้ายของจักรวาลดังนั้นถ้าไม่มีการกำเนิดขึ้นมาของจักรวาลไม่มีอารยธรรมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไร้ซึ่งความเจ็บปวดซึ่งเอาจริงๆแล้วแนวคิดนี้มันก็เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างสุดโต่งและบิดเบี้ยวอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับแต่ในตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรเป็นชนวนเหตุที่ทำให้เกิดเทพดาราแห่งการทำลายล้างอย่างนานุกขึ้นมาได้แต่ที่แน่ๆครับก่อนที่เขาจะกลายเป็นเทพดาราได้นั้นมันก็น่าจะมีต้นตอหรือชนวนเหตุที่ทำให้เกิดความคิดบิดเบี้ยวชุดนี้ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับก็คงต้องรอเนื้อหาทางตัวเกมเปิดเผยให้เราได้รับรู้กันอีกเช่นเคยนะแต่จากเนื้อหาของ Divergent Universe มันก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าถึงแม้ว่าตัวการใหญ่ในจักรวาลแห่งการทำลายล้างจะเป็นนานุกแต่การทำลายล้างที่เกิดขึ้นในจักรวาลนั้นก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีเรื่องแย่เสมอไปครับยกตัวอย่างเช่นการทำลายล้างดวงดาวที่เกินเยียวยาเพื่อที่จะนำพาเหล่าผู้คนที่สามารถมีชีวิตได้ออกมาจากดวงดาวดวงนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะครับมันจะออกแนวเทาๆซะมากกว่าซึ่งมันก็เป็นการเปิดแง่มุมการทำลายล้างที่ดูแตกต่างออกไปจากที่ทางตัวเกมเคยนำเสนอมาอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับแต่ถึงแม้ผมจะคิดแบบนี้ครับเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าไปนั้นมันก็เป็นเพียงแค่การตีความของผมจากการอ่านข้อความหรือเนื้อเรื่องใน Divergent Universe นั่นเองครับดังนั้นหากเพื่อนๆคนไหนที่อ่านมาแบบผมเนี่ยแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้หรือชอบซีรีส์ของ Divergent Universe เพื่อนๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปได้นะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ